กองสำนักเรียนพระอภิธรรมโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายจัดพิธีทอดผ้าป่ากองทุนอภิธรรมบัณฑิต คณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งจัดกิจกรรมในโครงการมอบทานมอบธรรมให้แก่ประชาชนในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี วัดพระธรรมกายเอกซุนประเทศนอร์เวย์จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2563 ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boonnews สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Boonnews วันนี้วันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boonnews ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทาง Facebook Boonnews TV ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศของสำนักเรียนพระอภิธรรมวัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีทอดผ้าป่ากองทุนอภิธรรมบัณฑิตค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวลา 13 นาฬิกากองสำนักเรียนพระอภิธรรมโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีทอดผ้าป่ากองทุนอภิธรรมบัณฑิตภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสมเกียรติวรยโส ปริญญาธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ในส่วนของประธานพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีได้แก่กัลยาณมิตรพรธิรัตน์เขียวสวัยเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรสุจินต์ลีตากรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทยสำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายยานพาหนะได้แก่กัลยาณมิตรประภาพรทิติมาพงศ์และผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตได้แก่กัลยาณมิตรกนกชลธรเกตแก้วจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่าพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้ขึ้นกล่าวเปิดสอบอภิธรรมศึกษาในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าส่วนเจ้าภาพก็ได้กรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลและรับพรจากคณะสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งพร้อมด้วยคณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรจังหวัดราชบุรีค่ะได้จัดกิจกรรมในโครงการมอบทานมอบธรรมให้แก่ประชาชนในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมโครงการมอบทานมอบธรรมได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยการนำของศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งและคณะสงฆ์ในจังหวัดราชบุรี รวมถึงคณะกัลยาณมิตร ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันในการจัดกิจกรรมโครงการดีๆ ณ โรงเรียนศิลป์แร่สยาม หมู่บ้านผาปก อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีซึ่งก่อนที่จะทำพิธีมอบพระอาจารย์ได้เล่าธรรมะเพื่อเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิต รวมทั้งได้เชิญชวนชายผู้มีบุญมาบวชในโครงการบูชาธรรมพระผู้ปราบมารและนำชาวบ้านปฏิบัติธรรมเพื่อทำใจให้หยุดนิ่ง จากนั้นพระอาจารย์และคณะกัลยาณมิตรได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ชาวบ้านกว่า 700 ชุด อาทิข้าวสารและถุงยางชีพ โดยครั้งนี้ได้มอบให้กับชาวบ้าน ชาวเขา ชาวกะเหรี่ยงและผู้ป่วย ซึ่งมอบทานมอบธรรมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน เพื่อส่งความห่วงใยถึงชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 และมีประชาชนยังคงขาดรายได้อีกเป็นจำนวนมาก โดยการนำเครื่องอุปโภคบริโภคเหล่านี้ไปมอบให้ จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนได้ส่วนหนึ่ง เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ สร้างความห่วงใยผ่านเครื่องอุปโภคบริโภคทุกชิ้นในวันนี้และเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กันและกันค่ะ
การมอบทานมอบธรรมครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดขาดพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่คอยเป็นต้นบุญต้นแบบไม่ว่า จะยุคไหนก็แล้วแต่ถ้าประชาชนเดือดร้อนญาติโยมเดือดร้อนนะครับ หลวงพ่อเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งแหละที่จะเอื้อมมือไปช่วยญาติโยมทุกๆท่านบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับทุกๆท่าน แล้ววันนี้หลวงพี่เองก็ได้ทำหน้าที่นี้ แทนหลวงพ่อมามอบทานมอบธรรมในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ ที่ญาติโยมเองก็ค่อนข้างยากจนอยู่แล้ว ฐานะทางบ้านก็ค่อนข้างยากจน หลวงพี่เองก็ได้มามอบข้าวสารอาหารแห้ง มอบถุงยังชีพให้กับเขา โดยที่เราจะไม่ทิ้งเขา เขาเองก็เปรียบเสมือนพี่น้องของเราเช่นเดียวกัน
ดีใจค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิด ชาวบ้านเดือดร้อนกันอยู่แล้วพอดีท่านอาจารย์ได้มาแจกทานนี้ก็ ดีใจกันทั่วหน้าค่ะ ใครได้ยินก็ดีใจกันว่าพระอาจารย์มาแจก ทานก็ดีอกดีใจกันค่ะ โอ้บรรเทาได้เยอะเลยค่ะ อย่างคนที่ไม่มีจะกินจะใช้อยู่แล้ว มันก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยที่ว่า พระอาจารย์ได้มาช่วยในครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านทั้ง ตั้งแต่อาจารย์ พระทุกองค์และก็ ทุกๆท่านที่ร่วมมือกันมาในวันนี้มาแจกทานในวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทน ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆองค์เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตลอด 13 ปีที่ผ่านมาค่ะโรงเรียนยุวศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star มาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งทางโรงเรียนต้องการให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมงานบุญทุกขั้นตอนตั้งแต่การบอกบุญการเตรียมงานและการดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองทุกขั้นตอนโดยมีคุณครูและผู้ปกครองในชุมชนคอยให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะในปีนี้การจัดกิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ณวัดหน้าเมืองนั้นเราได้รับชมภาพแห่งความปลื้มปิติและบทสัมภาษณ์ของน้องๆนักเรียนซึ่งแต่ละคนจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรบ้างเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันแปรเปลี่ยนไปเยอะโอกาสที่ว่าเด็กจะสร้างความดีมันจะมีน้อยมากเลยถ้าเราปลูกฝังเด็กๆตั้งแต่เล็กๆไปแบบนี้มันจะเป็นการปลูกว่าต่อไปข้างหน้าเขาจะเป็นคนดีสังคมที่ดีจะไปเจออะไรที่ดีๆความคิดของเขามันจะเริ่มดีในทางที่ดีมากเลยอะค่ะ
ทุกปีค่ะนอกจากที่ขายของนี่มาตั้งแต่ปี 52 เห็นมาตลอดเลย
ร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะคะ ร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะคะ
กิจกรรมนี้ส่วนมากโรงเรียนยุวศึกษาทำทุกปี พี่ก็ร่วมทำทุกปี
ชื่นใจที่เห็นมานะคะ คือเห็นทุกปีทุกปีเป็น10 ปีแล้วนะคะ
ทางโรงเรียนเขาก็มีความคิดที่ดีให้เด็กๆมาบอกบุญมันจะได้ซึมซับเข้าไปในจิตใจเด็กๆ
สืบสานต่อไปเรื่อยๆให้กับรุ่นน้องที่จะขึ้นมาในอนาคตนะครับผม
ถึงเราจะจบไปนานแล้วเราจะมาช่วยน้องๆทุกปีค่ะก็คือแจ้งข่าวบุญมาทำความสะอาดวัดช่วยส่งต่อรุ่นน้องแล้วก็สอนรุ่นน้องๆไปด้วยค่ะ
เสริมกำลังให้กันและกันนะคะแบ่งกันหน้าที่กันไปตามสถานที่ต่างๆ แล้วมันก็จะได้เสร็จรวดเร็วไวขึ้นค่ะ
อยากให้น้องๆนะคะ ดูเป็นแบบอย่างค่ะ ดูในแบบอย่างที่ดีนะคะ มันจะไม่จบสิ้นค่ะ ถ้าเราทำตามกันต่อๆไปค่ะ
ในสายตาแม่รู้สึกว่าดีใจมากค่ะ แม่บอกว่าวันนี้ก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ ผิดพลาดอะไรก็ไปต่อค่ะ ไม่ต้องตกใจหรืออะไรค่ะ แม่ก็ช่วยการท่องคำกล่าวผ้ากฐินค่ะ ก็คือช่วยหนูจำในหลาย ๆคำค่ะ
ปลื้มปิติในตัวลูกมากเลย <laughs> ปลื้มจนพูดไม่ออกอะค่ะระบายไม่หมดเพราะว่าไม่คิดว่าลูกจะทำได้ถึงขั้นขนาดนี้ทำได้จนมากกว่าที่แม่คิดไว้อะค่ะ
ก็ในปีแรกๆที่เราทำนะคะนักเรียนก็เต็มใจทำแล้วก็เต็มใจทำตลอดทุกๆปีมาตลอดแล้วก็ทำต่อมาจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องมาเรื่อยๆ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ชาวบ้านเขาให้การยกย่องว่านักเรียนของเราสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ทำกิจกรรมนะครับทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีV-Starนะครับมาครบ 13 ปีนะครับในปีนี้เพื่อที่จะปลูกฝังนะครับให้กับน้องๆนักเรียนรู้จักนะครับทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อาตมาประทับใจกล่าวคำถวายกฐินเสียงดังกังวานชัดถ้อยชัดคำมีความตั้งใจแล้วก็เป็นระเบียบมีความสามัคคี เพราะว่าเด็กทำมา 13 ปีแล้วต่อไปก็ทำกันเรื่อยแต่ปีนี้ก็เลือกวัดหน้าเมือง ก็ขอขอบคุณขอบใจคณะครูนักเรียนแล้วก็เด็กดีV-Star นะก็ขอเจริญพร
ขอบคุณแม่ขอบคุณครูไก่แล้วก็ขอบคุณคุณครูแล้วก็ชาวบ้านค่ะที่มางานทอดกฐินในครั้งนี้แล้วก็ช่วยหนูในหลายๆอย่างค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ หนูอยากให้น้องเป็นประธานกฐินเหมือนกันค่ะ
คณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชในจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้ลงพื้นที่เพื่อชวนชายแมนๆมาร่วมบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2563 ค่ะ พระอาจารย์จากธุดงคสถานพิษณุโลกพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจังหวัดพิษณุโลกได้ลงพื้นที่ตามตลาดและแหล่งชุมชนเพื่อเชิญชวนชายไทยร่วมบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยได้รับความสนใจจากชายแมนๆมาสมัครบวชในครั้งนี้ซึ่งการทำหน้าที่ของคณะกัลยาณมิตรทีมนี้ได้ลงพื้นที่กันทุกวันอย่างเต็มที่เต็มกำลังถึงตัวถึงใจเพื่อเป้าหมายเป็นหลักซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คณะกัลยาณมิตรได้ลงทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทุ่มกันสุดกำลังเพื่อให้พระพุทธศาสนาสืบทอดให้ยาวนานที่สุดนอกจากนี้ทีมงานยังได้เล่าถึงเคล็ดลับก่อนลงพื้นที่ และที่สำคัญความสมัครสมานสามัคคีในทีมงานต้องพร้อมเพรียงกันค่ะ นักเรียนจากโรงเรียนวัดโคกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เข้าค่ายต้านทุจริตพร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ ทีมงานจากศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆอาทิมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาและมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้ร่วมกันจัดค่ายต้านทุจริตเพื่อปลูกฝังศีลธรรมให้เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดโคกระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 45 คน ได้เรียนรู้และเข้าใจการเป็นพลเมืองที่ดีต่อต้านการทุจริตผ่านกิจกรรมบูรณาการจากพี่นักศึกษาซึ่งเป็นทีมงานเช่นชมการแสดงบทบาทสมมุติระดมสมองเล่นเกมแยกแยะสิ่งของสถานที่ฟังการบรรยายพร้อมทั้งถามตอบปัญหาที่สงสัยโดยน้องๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและก่อนเสร็จกิจกรรมคณะครูนักเรียนและพี่ๆทีมงานจัดค่ายทุกคนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและนั่งสมาธิภายหลังจบค่ายแล้วน้องๆก็ตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ Boonnews มีสถิติ 10 อันดับของการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทั้งในระดับประเทศและในเขตกรุงเทพปริมณฑลค่ะว่าจังหวัดใดร่วมกันสวดธรรมจักรได้ติดอันดับท็อป 10 ในวันนี้กันบ้างไปติดตามรับชมกันค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศอันดับ 1 จังหวัดสระบุรีอันดับ 2 จังหวัดขอนแก่นอันดับ 3 จังหวัดปทุมธานีอันดับ 4 จังหวัดอ่างทองอันดับ 5 จังหวัดนครพนมอันดับ 6 จังหวัดสกลนครอันดับ 7 จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับ 8 จังหวัดหนองคายอันดับ 9 จังหวัดเลยและอันดับ 10 จังหวัดมหาสารคาม ส่วน 10 อันดับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ อันดับ 1 นครหลวง 14 อันดับ 2 นครหลวง 10 อันดับ 3 แก้วภูธร 8 อันดับ 4 นครหลวง 1 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 7 อันดับ 7 นครหลวง 5 อันดับ 8 นครหลวง 16 อันดับ 9 นครหลวง 12 และอันดับ 10 นครหลวง 17 ค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะ คุณรณกรเอี่ยมกำชัยได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศนะครับกับผมรณกร อิมกำชัยในช่วง World News ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายเอกสุนประเทศนอร์เวย์นะครับที่ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2563 ครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกวินาสงครามศรีกัลยาณมิตรเสถียรพุ่มเมืองนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานและตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินโดยคณะท่านเจ้าภาพและคณะท่านประธานบุญพิธีได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ส่วนท่านประธานเอกได้อัญเชิญผ้ากฐินวางบนแท่นเบื้องหน้าคณะสงฆ์ จากนั้นกัลยาณมิตรวราลีวิบูลรัตน์ได้กล่าวคำอัญเชิญเทวดาพร้อมทั้งได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาบาลี กัลยาณมิตรวลัยพรตันวเศรษฐ์ นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษานอร์เวย์ กัลยาณมิตรทศพรเฮียตนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาไทย พร้อมกันนี้ท่านประธานเอกพิเศษได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนคณะประธานกองได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีพร้อมทั้งได้มอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่านเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ ทางด้านวัดพระธรรมกายกุมมาประเทศญี่ปุ่นนะครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องนอนครับ โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่พระมหาด็อกเตอร์ชัดพงศ์กตปุญโญท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตานำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และสวดสรรเสริญคุณของพระมงคลเทพมุนีเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายเครื่องนอนโดยมีกัลยาณมิตรจิรนาฮาเซกาวะกัลยาณมิตรสาวดีอิริซาวะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรโสภาชัยมาศกัลยาณมิตรวีรยาชิบุย่าเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านได้ร่วมกันถวายอุปกรณ์เครื่องนอนและร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านทางช่อง GBN ภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนจะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าในช่วงนี้จะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับแต่สิ่งสำคัญคือทำให้กำลังกายเราแข็งแรงทำให้จิตใจเราเข้มแข็งด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในช่วงนี้ World News กับผมรณกร อินคมชัยหมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนนะครับอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนท่านชาย ร่วมบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปี 2563 สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 พฤศจิกายน 2563 อบรมระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2564 บวช ทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา เปิดทางสวรรค์และพระนิพพาน ให้กับตนเองและทุกคนบนโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234 หรือที่ www.buat.com
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการทำหน้าที่ชวนบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ในปีนี้ซึ่งเชื่อมั่นว่ากัลยาณมิตรผู้นำบุญทุกจังหวัดค่ะต่างลงพื้นที่ในการทำหน้าที่กันอย่างทุ่มเทเต็มกำลังแล้วก็เสียสละอย่างเต็มที่เพื่อความสำเร็จเป้าหมายชิตังเม 2,500 รูปก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะและในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ค่ะฝากเน้นย้ำถึงพระภิกษุสามเณรและสาธุชนผู้มีบุญที่มาร่วมกิจกรรมทุกศูนย์สาขาทั้งในและต่างประเทศนะคะได้สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกช่วงกิจกรรมแล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Boonnews แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boonnews ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกาหรือว่าจะติดตามรับชมทาง Facebook Boonnews TV ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนการส่งข่าวให้เรานำเสนอนะคะติดต่อกับเราที่อีเมล tvdmcnews@gmail.com วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทที่ว่าปุญญังสุขังชีวิตสังขยมหิแม้คราวสิ้นชีพบุญช่วยให้เป็นสุขค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว Boonnews ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
แม้ภารกิจจะยากเย็นขนาดไหนก็ตาม ขอให้เราอย่าได้กังวล เพราะมีคำพูดคำหนึ่งซึ่งเป็นอมตะวาจาของคุณครูไม่ใหญ่ว่า โลกเลือกลูกมาให้ทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นเมื่อโลกเลือกพวกเรามาให้ทำหน้าที่แล้ว ท่านให้ผังสำเร็จติดตัวพวกเรามาทุกคน
บวชกายด้วยแรงกล้า บวชใจ ให้ยั่งยืนนำพาศีลธรรมให้กลับคืนเทกเชนดวงตะวันธรรม
พระพุทธศาสนา ประกอบไปด้วยเสาหลักสี่เสา นั่นก็คือศาสนสถาน ได้แก่วัดวาอาราม กุฏิศาลาต่างๆ เจดีย์ ลานเวียนประทักษิณ ประการที่สองก็คือศาสนพิธี ได้แก่การประกอบพิธีกรรมทางศาสนา การลงอุโบสถ ปาติโมกข์ การฟังธรรม ประการที่สามก็คือศาสนธรรม ได้แก่คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเสาหลักประการสุดท้ายก็คือศาสนบุคคล ได้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ที่จะเป็นอายุของพระพุทธศาสนา จะเห็นได้ว่าเสาหลักทั้งสี่เสานั้นมีความยึดโยงกัน แต่เสาหลักที่สำคัญที่สุด ที่ใช้คำว่าเป็นอายุพระพุทธศาสนาก็คือศาสนบุคคล เพราะว่าถึงแม้จะมีศาสนสถาน ไม่มีศาสนบุคคล ก็ไม่สามารถจะมีศาสนพิธีได้ เมื่อไม่มีศาสนพิธี ศาสนธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถจะถูกสืบต่อไปได้ เพราะฉะนั้นภารกิจการชวนชายแมนแมนมาบวชในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรในปัจจุบัน มีจำนวนลดน้อยถอยลงเป็นจำนวนมาก นี่ยังไม่ได้พูดถึงคุณภาพของพระภิกษุที่เราจะต้องมาพัฒนากันอีก ภายหลังจากที่ท่านบวชแล้ว ด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวธต่างๆ ซึ่งขั้นตอนยังมีอีกมากมาย แต่การทำหน้าที่ของพวกเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นยอดขุนพลชวนบวชของคุณครูไม่ใหญ่นั้น เป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเป็นการเปิดประตู เปิดโอกาสให้พระพุทธศาสนาได้มีลมหายใจต่อไป ทุกท่านที่กำลังทำหน้าที่อยู่ในตอนนี้ แม้ภารกิจจะยากเย็นขนาดไหนก็ตาม ขอให้เราอย่าได้กังวล เพราะมีคำพูดคำหนึ่ง ซึ่งเป็นอมตะวาจาของคุณครูไม่ใหญ่ว่า โลกเลือกลูกมาให้ทำหน้าที่ ดังนั้นโปรดทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด การทำหน้าที่ของเรานั้นไม่ได้ทำหน้าที่ธรรมดา แต่สิ่งที่ท่านพูด ท่านได้เอาผังสำเร็จติดมาไว้ที่ศูนย์กลางกายของพวกเราทุกคนทุกท่าน ดังนั้นเมื่อผังสำเร็จมีอยู่แล้ว วิธีการที่จะดึงผังสำเร็จออกมา ให้เกิดเป็นความสำเร็จก็คือ ให้ใจของเราจรดอยู่กับศูนย์กลางกาย นึกถึงมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่ให้แจ่มชัดอยู่ภายใน แล้วออกไปทำหน้าที่ด้วยความองอาจ ใช้ความรู้ความสามารถของเราที่มีไปกับการทำหน้าที่ให้เต็มที่ วางความกังวลของเราไว้ ภารกิจที่จะพาชายแมนแมน 2,500 รูป มาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เพื่อต่ออายุต่อลมหายใจของพระพุทธศาสนาจะต้องสำเร็จแน่นอน
บวชสร้างความดีบวชได้ฟรีฟรีบวชสร้างความดีบวชได้ฟรีฟรีขอยืนหยัดบูชาครู นักสู้ลูกผู้ชาย